ออสซี่ครับ
บอลรักครับผม
บอสลาครับผม
ขออนุญาตเป็นตากล้องจำเป็นก่อน
อยู่กับดอลล่าใบเฟิร์นค่ะวันนี้มาแก้มสวยมาก ค่ะแคลรี่มิสนะคะ สวัสดีครับ
เกินใจเจ็บ
ตัวใครสวัสดีครับ
หนูชอบออกกล้องนี้มากเลยกล้องสวยมากแต่จริงกล้องสวยแล้วพี่แก้วสวยกว่า
มีคะแนนโหวตไหมคะจะโหวตซะหน่อย เฮ้ยเราอยู่กับใครอ่ะทุกคน ฮะพี่มาตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะ
อยู่กับตาต้า
อยู่กับกองเกียรตินะครับ อ้าวอยู่กับกองเกียรติเหรอ อันนี้อะไรร่างสอง ร่างสองทุกคนเด้อ อาจารย์เจโก้
ไม่ใช่
พี่เมามิน มาทำอะไรคะ มากินค่ะ พี่น้ำเต้า นี่มาถึงก็เต็มแก้มมาเลยอ่ะ